วันนี้เป็นวันแห่งความหวัง ใครที่อยากมีโชคมีลาภลองมาฟังกันดูนะคะ วันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้วันเสาร์แรม 7 ค่ำเดือน 9 ปีมะเสง สีมงคลวันนี้คือสีเหลืองกับสีครีม แต่ถ้าใครที่ดูดวงกับอาจารย์แล้วใช้สีเหลืองสีครีมไม่ได้ จะใช้เป็นสีม่วงกับสีดำแทนได้ค่ะสำหรับใครที่อยากเสี่ยงโชค ลองเสี่ยงโชคในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มูลนิธิ หรือว่าสถานที่ที่ใกล้น้ำลองดูนะคะสีที่ควรหลีกเลี่ยงวันนี้ก็คือสีเขียว ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี 2568 นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ